วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 แล้วนะครับ ที่เซิร์ฟ 708 เปิดนะครับ วันนี้ก็สามารถมาล็อกอินรับเป็น ชุดสูทของ J-North ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาจะเอ้ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิด ของส้มกันนะครับ มา ขอ HP เปอร์เซ็นต์ โอ้โห ป้องกันนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอเปิดอีกหนึ่งอันนะครับพอดีผมอันเนี้ยยังไม่กดไปก่อน เราได้อันนี้อีกสักหนึ่งชิ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ชั้นที่ 20 แล้วนะครับ ก็คือถ้าผมไปที่ชั้นที่ 21 มันจะเปลี่ยนของรางวัลตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมมามอบรูปภาพให้คนอื่นกันด้วยนะครับวันละ5รูป วันนี้ล็อกอินก็จะได้เป็นเพชรนะครับ ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้เวล6อะมันจะทันขึ้น50ไหม ก่อนไอ้จิตรกรรม เนี่ยมันจะไปเพราะว่าผมกลัวว่าผมจะไม่ทันอันนี้ ก็เลยไอ้ตัวที่มันเป็นวงล้อหมุนๆนะครับ ผมจะกดเอาแต่พลังงานให้หมดเลย กลัวมันจะไม่ขึ้น ไปไหน
正義の自転車乗り、無面ライダー参上。
อันนี้ที่มาอัพเพราะว่ามันจะได้เป็น เริ่มมันจะได้เฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่ามันคืออะไรยังไง ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรง ศูนย์กลางฝึกฝนนะครับ ตรงนี้ฝึกสมาชิก นี่ครับ คือเราต้องเอาไปให้มันเฉลี่ยเฉลี่ยกัน แล้วเดี๋ยวมันจะมีไอ้ quest ตรงนี้ครับ ฝึกฝนลมพายุ นี่เลเวลฝึกฝนถึง 45 ซึ่งวันนี้คือผมรับไอ้ตรงนี้ไปแล้วนะครับ ได้มาอีก5อัน กลัวเพื่อจะไม่ทันแค่นั้นเนี่ย ผมไม่ได้ซื้อคัมภีร์ครับ ก็เลยกลัวจะไม่ทัน แล้วก็ไอ้วงล้อคือผมไม่ได้มากดทุกวันด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า
俺に道を示して。
ถ้าไม่ทันก็เซ็งอยู่นะครับ
この俺にでかいテントさえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
วันนี้น่าจะจบที่เวล 45 ปลายๆนี่แหละครับ ไม่น่าขึ้น 46 การโลกไล่ล่าก็อย่าลืมมาตีกันด้วยนะครับ มันมีโอกาสเวลาเปิดเนี่ยจะได้เพชรด้วยนะครับ รูปทีมตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ พลัง 170,000 นะครับ อันดับพลังอยู่ที่ 593 นะครับ พลังงานวันนี้ซื้อไป 7 รอบนะครับ น่าจะซื้อต่ออีกนิด เดี๋ยวมันไม่ถึงนะครับ อันนี้กดไป 4 รอบนะครับ
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
หัวมันจะไม่ทัน ไม่ทันนี่ก็เซ็งเลย ไอ้พวกอะไรนี้คือผมจะไม่ค่อยได้อัพมากนะครับ เราได้เป็นราชาทะเลหรือ SSR บวกก่อนนะครับ ผมจะไม่ค่อยแบบดันพลังทีม
今日の俺は地上人だ。
เอาไปหมดแล้ว
ああ、期待してるぜ。化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
เป็นพื้นหลัง ใส่ที่ส่วนใหญ่วันนี้จบที่ประมาณ 45 46 ส่วนใครที่เล่นดีอาจจะจบ 47 ก็ได้ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ไอ้พวกนี้คือหลังจากนี้คือผมไม่ได้ซื้อนะครับ ซื้อแค่อันพวกนี้ หาพลังงานจากไหนดีอะเนี่ย เอ้ย มา ของทอง ไหน 59 เอ้ย 589 ละ ตั๋วแดงผมสุ่มไปเท่าไหร่ละ นี่นั่นแหละ สุ่มไป 291 อันนะครับ รอสุ่ม เอ๊ะ มันไปตอนไหนกิจกรรมตัวแดง ไปวันนี้แล้วเหรอ ต้องรีบสุ่มอีก 9 ใบนะครับ จะได้ตั๋วม่วงอีก 5 อัน หาจากไหนเนี่ย ตั๋วแดง ตอนนี้มีอยู่ 8 อีก 2 อ๋อ มีนี่อยู่ มีนี่ อาจจะได้ยินเสียงหมาเห่าหน่อยนะครับ นี่ไง 2 อัน รอดตัวไป ตัวแดงนี่คือผมเกลือมากเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ตัวที่แบบใช้งานได้เลย ในพวกนี้ถ้าใครขยันก็มาเล่นๆให้มันครบๆเลยนะครับ
ゴーストタウンの化け物、いい響きじゃんか。
ตัวแดงอย่าพยายามใช้เพชรสดซื้อนะครับ มันเปลือง ถ้าจะซื้อในพวกไอ้ร้านค้าลึกลับอะไรนี้ก็
ゴーストタウン
ซื้อได้นะครับ เพราะว่ามันจะถูกกว่า
いい響きじゃんか。
เพราะว่าถ้าซื้อสดอ่ะมันตั้ง220เลย แต่ถ้าในร้านค้าลึกลับอาจจะเหลือประมาณ130นะครับ ไม่ตาย
ゴーストタウンの化け物、いい響きじゃんか。
ที่ผมปิดเพราะว่าเดี๋ยวมันนานนะครับ แอนิเมชันมันนาน ได้ละ มาสุ่มกันดีกว่า อันนี้น้องเป็นเดิมครับ ขี้เกียจเลย เฮ้ย มันได้พลังงานหรือเปล่า ไม่ได้ มา อยากได้ทัดล่างสองนะครับ ได้ไหม เกลือตามระบบ อันนี้ได้มาอีก5ใบนะ ตอนนี้มีอยู่59ใบแล้วนะครับ ลำดับอยู่ที่558ก็คือผมจะได้อันนี้มีอีก2ใบ ถ้ามันรี ไอตัวตรงนี้มันมีโอกาสได้ตัวโบอีก5ใบด้วยนะครับ ถ้ากดไป แต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่า ด่านอะไรพวกนี้ก็เล่นไปจนครบแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าผ่านไปนานมันจะมีไอ้ด่าน ฝันร้ายมาด้วยนะครับ หมวดฝันร้าย ส่วนตรงนี้ถ้าใครเล่นได้แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ แต่ของผมคือพลังมันไม่ถึงนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเล่นอันนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครว่างๆ ผจญภัยการฝึกนะครับ เพราะว่ามันจะเอามาใช้ในตอนที่เราเวล55นะครับ ซึ่งผมก็เล่นไปแล้วมันก็ตันประมาณนั้น แล้วก็มันจะมีคอฝึกฝนปลดล็อกมาครับ ก็อย่าลืมเล่นกันด้วยนะครับ มันมีโอกาสแบบสุ่มเราได้ตัว UR ด้วยนะ มาเล่นฟรีๆ แต่ว่าเล่นได้เฉพาะหมวดนี้นะครับ เริ่มงอมแล้ว มันกลัวก็ไม่ทันนะ พลังตัวละครโอ้โห สู้ใครไม่ได้เลยพลังตัวละคร กิวผมอยู่อันดับท้ายๆก็จริงแต่ว่ามันก็ยังดีนะครับที่แบบ เนี่ย มันยังติดลบให้ผมอยู่ ถ้าจะออกคิวไปเข้ากิวอื่นก็ไม่รู้จะมีใครรับไหม ตรงนี้ถ้าใครว่างๆก็เล่นได้นะครับ มันจะมีนี่ มินิเกมครับเดี๋ยวเล่นให้ดูกันหนึ่งอันมันจะมีโอกาสได้ของครับ ถ้าให้แนะนำก็คือเล่นอันนี้นะครับ มันเล่นง่ายสุดแล้วนะครับ ถ้ากดคลิกจะเป็นการดิ่งลงนะครับ พยายามเด้งให้มันไปได้ไกลๆนะครับ ต่ำๆก็สัก500นะครับ จะได้ของดี 450 ก็ได้แล้วครับของดี ถ้าใครมีไอตัวการ์ดปาร์ตี้นะครับ ที่ใช้ในบ้านนะครับ ก็กดได้เลยนะครับ มันจะทำให้เราได้เพชรด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปใช้ให้ดู แต่ผมอาจจะหมดแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครไม่มีก็จะลืมไปเข้าบ้านของคนอื่นก็ได้ครับ แล้วก็ มันจะมีกล่องของขวัญให้กดนะครับ มันจะมีโอกาสได้เพชรด้วย ผมเคยได้อยู่25เพชรตั้งหลายรอบ ถึง 450 นี่นะครับ นี่นะครับ ไอตรงปาร์ตี้ ถ้าใครมีนะครับ มันจะเป็นแบบ เป็นการ์ดให้เรานะครับ ถ้าใครไม่มีก็เข้าบ้านคนอื่นไป กดรับของก็ได้ครับ นี่อันนี้ได้มาตั้ง 20 เพชรเลยครับ เยอะมากนะครับ เข้าสามารถรับของขวัญได้ สูงสุด 5 รอบนะครับ อันนี้รับไปแล้ว 3 พยายามเข้าไอ้บ้านที่เป็นสีชมพูชมพูกับสีม่วงนะครับ มันจะได้ของเยอะ เกลือมากรอบนี้ ได้แค่ 25 เพชร วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ไม่ก็มะรืนนี้นะครับ ขอบคุณครับ